เรื่องย่อแสนรักทางช่อง3ตอนที่ 19 แม้จะโดนไล่ราณีก็ไม่หวั่นยังอยู่ดูแลคุณนายเหมยเป็นอย่างดี รักโดนลูกจ้างแอบขโมยเพชรมาขายให้กับทัพและจันแรม เหมยบ่นรำคาญแต่ก็เริ่มยอมรับในความดีของราณี รักมาบอกกับเหมยว่าเพชรโดนขโมยไปและเดือดร้อนเรื่องเงิน เหมยตัดสินใจช่วยรักทันที แต่งอก็แอบโทรไปบอกรณกร ส่วนพิสมัยคิดจัดงานประจำปีจึงจองห้องพักของระวีเพื่อช่วยอุดหนุนโรงแรมระวีอย่างน้อยจะได้พอผ่านวิกฤตไปได้ รณกรมาขอเงินเหมยเท่าที่เหมยจะให้กับรักและบอกเหมยว่าจะเล่นการเมืองพร้อมจะเลิกกับชมชวี ด้านรักกับดวงพรประสบปัญหาธุรกิจเสียจนรักต้องไปหาความสุขแก้เครียดจนเกินเบอร์ไปหน่อยทำให้ทะเลาะชุดใหญ่กับดวงพรจนถึงขั้นเกิดจุดเปลี่ยนของชีวิต